I making all riddles. How I always wanted to look like you. But I do. I look like เอาพายสิเจนน่กรบถ่ายวีดีโอในกรับเจนน่แกร์บจ๊เอ๋ชิวไหมครับดูวิวที่เจนนด่ดูนะครับทุกคนแกน,น่ได่ อันนี้คือเต็นท์เทนเนอร์บ้านเทนเนอร์ ner. แต่เทนเนอร์ก็อยู่นี่เพราะว่ามันร้อนเทนเนอร์ต้องมาหลบลมก่อนนี่เทนเนอร์ ten มาหลบร่มอยู่ตรงนี้ครับผมติดไม่น้ำอย่างนี้เลยคืนนี้เราจะนอนกันที่นี่ที่แบบไม่รู้แบ็กแคมป์ปะ ขึ้นได้ตรงนั้นมันเรียบตรงนี้มันสูงใช่คนที่สบายที่สุด ลักษณะต้องมีสี่ขาออตัวมีขนพุปงป่องๆตาตีๆหวีขนดินลำทานไปอีก กับเทนเนอร์ได้วีขนหนะ่อยเนาะพอหวีขนแล้วก็จะหล่อแบบนี้เลยตาเอทำอะไรกันอะไรตัว Yes, I look like you. I, you. Oh, I do look like you. For all the days and all the nights we did get to spend together, we were making it up from Ok là luật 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 Ok luật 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 หนึ anyway. okay. oh, so mm ่เ่เนเนเนอุ้ยหมามาทางนี้อยู่ทางนี้หนึ่งช่องซ้อมเก่งมากสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดีทำมืออย่างนี้ทำอย่างนี้นี่นะคสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี แล้วจู่ที่นั่นชัดมากนี่มตามหาอยู่นบนดูดิหายไปไหนวะ ดูแก้วด OR ูแก <ah> ้วโชว์แก้วหน่อยโชว์แก้วกินไม่ผ่ามาเป็นาทิตย์นึงเลยคือต้องไรตร้จตัดแล้วตรวจต้นปีเลยตรวจสุขภาพ 可能你没有 Do, ไม่กขาหเสืไม่ได้กันอะไรเลยเสื้อตัวข้างในเข้ามาวไม่ติดกัดเลยกันสายตาไม่หน anyway. ักคนด้วยย่ขอบุัจ so ุดดยวย ครเรือก็ไล oh, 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 oh. ้ครถ้ายฟตอนนีดคุณมหมดแล้วน้อยน่ถ้าไตอนนี้จกมแล้วจุมเลยได้ใครช่วยได้นะตอนนี้ค okay. ือจมตั oh, oh, ้งแต่ก้าวลงมวไม่ควาำติ e? uh ้งเกตุก้าวจุ oh, I I look like you ่มแล้วแหละต้องมีก้าวลง o u Everyone was always bigger. Then I learned I'm not a quitter. Will you show me I am taller than I look? I guess I look like you. Oh, I do. I look like you. For all the days and all the nights we didn't get to spend together. We will make it thank you